มีดีสามอย่าง
มีดีสามอย่าง
หนึ่งใจดี
หนึ่งใจดี
สองพูดจาดี
สองพูดจาดี
ๆสามทำสิ่งที่ดี
สามทำสิ่งที่ดี
ๆจะได้ของดี
จะได้ของดี
จะได้ถึงพระนิพพาน
จะได้ถึงพระนิพพาน
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
สลับใช่ไหมถ้าใจเรามีความศรัทธา
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความเพียร
ถ้าใจเรามีความเพียร
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสมาธิ
ถ้าใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
ตาเราเหมือนงู
ตาเราเหมือนงู
หูเหมือนจระเข้
หูเหมือนจระเข้
จมูกเราเหมือนนก
จมูกเราเหมือนนก
ปากลิ้นเราเหมือนหมาบ้าน
ปากลิ้นเราเหมือนหมาบ้าน
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ใจของเราเหมือนลิง
ใจของเราเหมือนลิง
เอาสติมัดติง
เอาสติมัดติง
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
อันความทุกข์สุข
อันความทุกข์สุข
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย
นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโย
โหตุ
โหตุ
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขังสาธุ